สวัสดีครับ แต่เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องป.อ้นรถไถสายดันนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูครับ เอา โอ้ พาชมคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ครับ สองคันครับวันนี้ไถแพ็คคู่ คันนี้จะเป็น ผานสามนะครับ ไข่แห่งดีสามโครงสีใบยี่สิบแปดนิ้วครับ คันนี้จะเป็นรถ เสียทักษิณนะครับ คันนี้จะเป็นรถเสียควรนะครับ แกให้จ้างลูกน้องขับครับ โอ้ คันนี้จะเป็นผานสามของ ร้อยแปดคู่ตัวนะครับ จากศูนย์นะครับ เป็นหางของร้อยแปดโดยเฉพาะครับใบยี่สิบแปดนิ้ว เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะขาจะยาวนิดนึงครับ ขากระทู้ผานจะยาวนิดนึง ใบยี่สิบแปดนิ้วเท่ากันครับ โอ้ชมความลึกครับ โอ้ โอ้ร้อยแปดดูแบบนี้ก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะครับ คลิปไม่ได้ลงนานนะครับหลายเดือนแล้ว คลิปแรกนะครับ ช่วงที่ผ่านมา ไม่ค่อยว่างครับ เลยไม่ได้ถ่ายให้ ท่านผู้ชมดูครับโอ้ โอ้ เหมือนจะดมนะครับฝั่งนู้น เกือบติดหลายคันหลายครั้งนะครับ เดี๋ยวให้ชม ตอนมาใกล้ๆครับ โอ้ ไปยี่สิบแปดนิ้วครับ ใครแห่งดี ดูครับ ดึกไม่ดึกดูเอาครับ โอ้ อย่าว่าลมนะลูกพี่ เกือบไปแล้วครับ ดูผานตาช้างครับ เอา โอ้ไกลมากครับ ภาพไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้กระ กระจังหน้าดวมครับ ดีดขึ้น โอ้ อืม โอ้ลูกน้องเสียควรก็ตีหนักเหมือนกันนะครับ ไถผานสามนึกว่า ไถผานพวนครับ เดี๋ยวจัด ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยครับต้องขออภัยครับ คันนี้ก็เอาตอออกครับ ใหญ่มาก โอ้ โอ้ย เหยียบเป็นเหยียบครับคันนี้โอ้ เอาโอ้เกือบลม แปลงนี้ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ